สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในเพจ อีซูซุ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ วันนี้ก็วันที่ห้านะคะ กรกฎาคมเนาะ ไม่ผิดเนาะ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ ก็เลยครึ่งปีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตนะคะ ช่วงโควิดกันมานะคะ นันเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ ก็คงจะได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเศรษฐกิจนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมานะคะ เต็มตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกอย่างเปิดให้บริการเต็ม steam แล้ว รถก็เช่นกันนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มขายกันอยู่ในเหตุการณ์ปกติแล้วนะคะ ก็อยากให้พี่ๆนะคะ ตอนนี้นะคะใครที่อยู่ในโหมดปกติแล้วนะคะ และอยากจะได้รถนะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะ เข้ามาเป็นครอบครัวอีซูซุรุ่นใหม่ล่าสุดกับเราได้เช่นเคยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์แปดหก นะคะ สามสองสาม ศูนย์เก้าสองสอง นะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นันด้วยนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ คิดถึงพี่ๆมากๆเลยนะคะ เราไม่ได้เจอกันนานนะคะ เพราะส่วนใหญ่นันจะโพสต์แต่ภาพนิ่งลงไปนะคะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดรถก็ คือพูดตรงๆว่าช่วงนี้ก็กำลังใจหายไปเยอะเลย แต่ตอนนี้ก็ต้องสู้ใหม่นะคะ โควิดทุกคนนะคะ ก็เจ็บปวดกันไปตามๆกัน แต่นั้นเชื่อว่าหลังจากนี้ไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ วันนี้ก็เช่นกันเป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะคะ วันที่ห้านะคะ กรกฎาคมวันนี้ก็พอดีรอน้องธนพัฒน์นะคะ จะมารับรถคันนี้ไปนะคะ เพราะว่าน้องซื้อสดนะคะ แล้ววันนี้ได้เลิกดีเลย แต่ทีนี้ เอ่อเขาเรียกอะไรอะเลิกขยับมาเป็น แปดโมงสิบเก้านาทีนะคะ นั่นเลยต้องขออนุญาตมาไลฟ์สดก่อนเผื่อพี่ๆจะได้มีเวลาดูรถกัน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าน้องมาก็คงจะทำพิธี แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนิ่งให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้ก็เลยอยากจะพาพี่ๆนะคะ ที่ดูอยู่นะคะ พาไปชมรถก่อนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดทักทายกันมาได้นะคะ กดทักทายกันเข้ามาได้ว่าเป็นยังไงภาพชัดไหมเสียงชัดไหมนะคะ ใครที่ดูดูอยู่นะคะ ก็กดทักเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้มีปล่อยนะคะสองคันนะคะ แต่ว่ารุ่นที่จะให้ชมกันนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่น Space Cab แอล ดี เอ นะคะ ตัว Highlander ตัวนี้นะคะ สีขาวที่อยู่ด้านหลังนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ รอเจ้าของมารับนะคะกำลังเดินทางมานะคะ จากสาธุประดิษฐ์นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาชมกันว่ารุ่นนี้สวยยังไงนะคะ แล้วก็มีความพิเศษอย่างไรนะคะ ที่ลูกค้าได้ไปนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันไปพร้อมๆเลย ตัวนี้ Highlander นะคะ ตัว สอง ประตู ยกสูงรุ่น แอล ดี เอ นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ที่เป็นรุ่นยอดฮิตมากๆนะคะ ขายดีที่สุดนะคะ ตัวนี้เพราะว่าราคาไม่แรงเลยกับออปชันที่ได้ไปนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาท ถ้าเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้สามารถดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จะได้หล่อๆ สวยๆ ไปแบบนี้เลยนะคะ สามารถทักมาหลังจากไลฟ์สดได้นะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะคะ สองหมื่นเก้าพัน นี้เราการันตีนะคะ ว่ามีผู้ที่ออกรถได้แล้วจริงนะคะ แต่ว่าคันนี้น้องธนพัฒน์เขาซื้อสดนะคะ ไม่ต้องจัดไฟแนนซ์นะคะ เรารับรถอย่างเดียว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ตัวนี้ว่าสวยยังไง อ่าโอเค ตัวนี้นะคะสีขาวราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทนะคะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นี่สวยมากๆเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมนะคะ กระจังหน้าโครเมียมมีไฟตัดหมอกไฟ daylight พร้อมเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมรอบคันก่อนนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ <coughs> กดทักทายน้องนันมาได้นะคะ อยากรู้ข้อมูลอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า สอง สอง นะคะ พิกัดโชว์รูมเราอยู่ที่ช้างสามเสียนนะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ใกล้นิดเดียวนะคะ เดินทางมาง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าใครจะมาที่นี่นะคะ เดี๋ยวนั้นให้ดูนะคะ รอบคันว่าสวยงามขนาดไหนสำหรับรุ่นนี้นะคะ ยิ่งเป็นสีขาวบอกเลยว่า มันดูเด่นชัดมากนะคะ ในการติดฟิล์มตกแต่งอุปกรณ์ ไม่ต้องไปใส่ล้อแม็กซิ่งก็ได้ แบบนี้ก็หล่อแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูล้อแม็กใกล้ๆอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันก่อน เข้ามาแล้วกดทักทายได้นะจ๊ะพี่จ๋าภาพชัดเสียงชัดไหมนะคะ ทักกันเข้ามาได้ เดี๋ยวนันจะพาไปชมรถนะ ตัวนี้นะคะสำหรับล้อแม็กตัวนี้นะคะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ เป็นแม็กนะคะ สีเงินนะคะ เป็นแม็กสีเงินนะคะ สวยงามเลยนะคะ ขนาดยางนะคะ อยู่ที่ สองห้าห้า หกห้า นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เป็นเจ้าของได้ง่ายๆ เพียงเงินดาวน์ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนหมื่นติดๆ เท่านั้นเองนะคะ แปดสิบสี่ งวดไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็บันไดข้างของเราก็มีความแข็งแรงทนทานนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ เห็นชัดกันไหมเอ่ย มือจับตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างเรานะคะ ก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้ามสวยงาม อ่า กระจกมองข้างสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันด้านนี้ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ พี่จ๋าทักทายกันเข้ามาได้ค่ะ ทักทายกันเข้ามาได้ อ่า โอเค อันนี้นะคะในช่วงของด้านท้ายนะคะ ที่นันจะให้ชมอยู่นี่นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้นะคะ อีซูซุ ดีแม็ก นะคะ กันชนท้ายตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นแบบสอง step นะคะ สามารถเหยียบตรงกลางได้นะคะ แล้วก็ขึ้นเหยียบชั้นที่สองได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็มีกล้องมองหลังนะคะ มือจับด้านหลังก็เป็นโครเมียมอีกเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะคะ เป็นภาพมีภาพขณะถอยจอดให้ เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยตัวนี้ในราคา เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทเนี่ยสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีทีเดียวนะคะ ตัวนี้เรามีกระบะ liner ของ อีซูซุ ดีแม็ก แถมให้ด้วยนะคะ ครบเลยนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งที่เราให้บอกเลยว่าจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวลูกค้าไปชมภายใน ลูกค้าก็จะมองเห็นถึงคุณค่าว่า เฮ้ยทำไมรถรุ่นนี้จริงๆแล้วนะคะ ตัวนี้ภายในอ่ะจะเป็นเดี๋ยวสักครู่นะคะ กุญแจนะคะจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ นะคะ กุญแจรีโมทแบบนี้เลย นะคะ อันนี้คือกุญแจรีโมทเดี๋ยวนั้นจะเปิดปั๊บนะคะ โอเค อันนี้เราไปดูความกว้างภายในกัน นะคะ ความกว้างภายในเดี๋ยวเราไปชมกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง อ่าโอเค อันนี้นะคะภายในของเขานะคะบอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะเห็นถึงความพิเศษ นั่นบอกแล้วว่ารุ่นนี้จริงๆแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ความพิเศษของเขาก็คือลูกค้านะคะ อยากได้เบาะหนัง เพราะว่าจริงๆแล้วคันนี้น้องธนพัฒน์เป็นน้องชายของคุณปรีชานะคะ ซึ่งเคยออกรถกับนันไปแล้วหนึ่งคันนะคะ เมื่อสามปีที่แล้วนะคะ แต่เกิดความเขาเรียกว่าความประทับใจนะคะ กับเพจอีซูซุรุ่นใหม่ของเรานะคะ กับ อุปกรณ์ตกแต่งของแถมที่ได้นะคะ หรือว่าการบริการต่างๆ ลูกค้าก็เลยแนะนำและบอกต่อนะคะ พาเพื่อนนะคะ พาน้องมาซื้อรถเพิ่มอีกหนึ่งคันภายในสามปีนะคะ นั่นก็ยินดีบริการอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ดีใจที่ลูกค้านะคะ มีความเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะพอใจกับผลิตภัณฑ์ของเราและการบริการของเรานะคะ ถ้าเกิดยังไงใครเข้ามาแล้วก็สามารถมาเป็นครอบครัวอีซูซุรุ่นใหม่ล่าสุดกับนันได้เพียงแค่โทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า สอง สอง นะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวนั้นไม่แน่ใจนันยังไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ใครขึ้นมานะคะ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ใครนั้นสามารถแบบทักเข้ามาได้นะคะ ว่าเออจะคุย ทักทายเข้ามาสักนิดนึงก็ได้นะคะ หรือว่านั้นไม่เห็นคอมเมนต์ไม่แน่ใจนะคะ รุ่นนี้นะคะที่ความพิเศษของเขาก็คือราคา เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทก็จริงนะคะ แต่ตัวนี้จะมีจอและมีกล้องมองหลังนะคะ จอนี่ก็คือใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาสามารถนะคะดูหนังเล่นซีดีอะไรได้เลยนะคะ ใส่แผ่นเข้าไปก็ดูได้เลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญความสวยงามของเขายังไม่จบสิ้นนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ มีปุ่มควบคุมเสียงที่พวงมาลัยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้สำหรับการขับรถนะคะ สามารถบลูทูธได้ อะไรได้ตอบโจทย์มากๆเลยและที่สำคัญรุ่นนี้จริงๆอ่ะเป็นเบาะผ้าแต่ที่น้องนันให้นี่คือเราบอกเลยว่าเราให้ด้วยความเต็มใจนะคะไม่ได้ซื้อเพิ่มเลยนะคะตัวนี้นันแถมเป็นเบาะหนังอย่างดีให้เลยนะคะดูได้เกรดพรีเมียมมากๆนะคะให้ดูวัสดุเบาะหนังนะคะใครอยากได้แบบนี้ก็ทักเข้ามาเลยจ้าจัดให้เลยนะคะใครอยากได้แบบนี้นะคะนันให้ดูก่อนว่าวัสดุของเราเราไม่ได้แถมเบาะหนังแบบกะโหลกกะลาให้สวยมากๆนะคะเย็บตัดเย็บอย่างดีนะคะแล้วก็ไม่ได้แถมเฉพาะคู่หน้าด้วยตัวเบาะแคปเราก็นำไปเย็บใหม่นะคะเพื่อให้แมทนะคะกับตัวเบาะคู่หน้านะคะเราจัดให้จัดเต็มเลยแผงด้านหลังอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นันก็เปลี่ยนให้จริงๆตัวนี้เป็นผ้านะคะทั้งเซตนี้เราจัดให้ฟรีเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มาออกรถกับเรานะคะอยากได้บอกแล้วว่าเราจัดให้นะคะจัดให้นะคะใครอยากได้แบบนี้ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะหรือว่าจะเป็นเจ้าของ อีซูซุ Highlander แอล ดี เอ ได้เพียงแค่เงิน สองหมื่นเก้าพัน บาทนั้นต้องทำยังไงก็ทักเข้ามาได้ค่ะทักเข้ามาได้เดี๋ยวนันจะบอกให้นะคะว่าต้องทำยังไงถึงจะออกรถในยอดเงินเท่านี้ได้นะคะสำหรับรุ่น Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ แอล ดี เอ รุ่นนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะกำลังรอเจ้าของมารับอยู่นะคะเห็นไหมคะให้ชมความสวยงามกันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ อ่า โอเคเดี๋ยวถ้ามีเวลานะคะจะไลฟ์สดตัว รุ่นสี่ประตูอีกรุ่นหนึ่งสีส้มให้ชมกันนะคะถ้าพี่ๆยังติดตามกันอยู่ก็เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะคะอ่ะโอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับใครที่ชมอยู่นะคะแล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของรถนะคะตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ แอล ดี เอ นะคะตัวสีขาวตัวนี้ที่อยู่ด้านหลังนั่นนี่นะคะในงบการดาวเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะจะทำยังไงให้ออกรถได้ไม่มีคนค้ำปรึกษากันได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า สอง สอง นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่ามีอะไรเอามาโชว์กันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามนะคะถ้ายังไงก็โทรเข้ามาถามได้หลังจากจบไลฟ์นี้ได้เลยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า